สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับตัวลิปโป้นะคะ ซึ่งลิปโป้เนี่ยเขาก็มีการ rework ปรับเอฟฟงเอฟเฟกใหม่อะไรมานะคะ แล้วก็สกินใหม่ลิปโป้นะคะ เป็นสกินระดับ ultimate นะทุกคนเตรียมตัวทุบกันได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมและข่าวสาร ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงตัวสกินตัวลิโป้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปมีรีวิวเอฟเฟกต์สกินไว้นะคะ ซึ่งปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ สกินลิโป้เนี่ยทางเพจใหญ่ ROV เขาได้ลงไปแล้วนะ คือมีคนบอกว่ามันเป็นสกินของตัวมาลอดนะคะ ถ้าเป็นของเกม เอช โอ เค นะ แต่ทาง ROV นะคะก็เอามาใส่เป็นตัวลิโป้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมาก เราก็ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์เลยเดี๋ยวท้ายคลิปไปดูพร้อมกันนะคะทุกคน ซึ่งตัวลิโป้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะว่าสกินหน้าตามันจะแนวไหน แนวตั้งแนวนอน เป็นแนวแบบขลังๆสายฟ้าฟาด ช่องเช้งช่องเช้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เออ <laughs> ไม่รู้พูดอะไร อ่ะกรอบก็จะเป็นสายฟ้าสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวขึ้นรูปอะไรให้ดูนะคะ ประมาณนี้ลิโป้มีกรอบนะ เซิร์ฟไทยนะคะ เข้าวันที่แปด เซิร์ฟเวียดนามขายราคา เจ็ดเก้าเก้า นะคะ เซิร์ฟไทยขายราคาประมาณน่าจะประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ นะ ตอนแรกอะเราคิดว่าขาย หกเก้าเก้า เพราะว่าไอ้พวก เคสปลาหมึกลูกอะไรเงี้ยเขาก็ขายราคา หกเก้าเก้า นะ แต่เซิร์ฟไทยขาย เออ อันนั้นมันเป็นสกินก่อนที่เคยเข้าไง แต่เซิร์ฟไทยนะคะ ขายราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองนะคะสำหรับสกินตัวลิโป้นะคะ เดี๋ยวรออัปเดตกิจกรรมมาอีกทีนะคะ พรุ่งนี้เราคิดว่าน่าจะเป็น มันน่าจะขายมีเป็นกล่องสุ่มกับลาแบบซื้อสกินได้เลยอะประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยถึงอีกหนึ่งสกินนะคะสำหรับ ตัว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  erin นะคะทุกคน erin จะมีเป็นสกินใหม่นะคะ แอบแววมาว่าสกินใหม่ตัว erin เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น พูดว่าไง ก็จะเป็นแบบ วี พี วี พี สิบป่ะ ประมาณแสนปอง อันนี้ก็เหมือนแบบเห็นหลายๆคนเขาพูดพูดมากันนะ แต่เรา อาร์ วี ยืนยันอีกทีนะคะ เราก็ยังไม่แน่ใจนะคะทุกคน เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีสปอยรีวิวเอฟเฟกต์สกินตัว erin ด้วยนะคะว่าอาจจะคุ้มค่าไหมกับแสนปองนะคะ ก็รอดูแล้วกันว่าจะแสนปองจริงไหมหรือว่าอาจจะขายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็เดาใจ อาร์ วี ไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าข่าวลือมาแบบนี้ก็มีมูลเป็นความจริงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เออ นั่นแหละ คลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูสปอยเอฟเฟกต์รีวิวกันดีกว่า สำหรับคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์บอกว่าถามเรื่องกิจกรรมอะไรต่างๆของเรานะคะ ก็จะมีแบบว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้หรอ คือบางทีเราก็อัปเดตข่าวสาร อาร์ วี ก็ยังไม่ได้ออกมาการันตีแน่นอนนะคะ ซึ่งข่าวสารเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบคลาดเคลื่อนจากความจริงบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็ เป๊ะอยู่ เออ แต่ก็เป๊ะอยู่ เออ อะไรประมาณนี้ ทุกคนก็อาจจะคอมเมนต์บอกว่า เฮ้ย ทำไมแบบ เฮ้ย พี่ ทำไมพี่พูดว่าสกินมันหกเก้าเก้าอ่ะ คือในคลิปนะทุกคนฟังให้ดีนะว่า เราพูดว่าสกินอาจจะนะคะ อาจจะที่แปลว่าเราอะคิดเอง ซึ่งเราก็ให้เหตุผลไปแล้วนะว่ารอบก่อนมันเคยมาหกเก้าเก้า แต่รอบนี้มันขาย แปดร้อยเก้าสิบ คูปองนะคะ จากที่หลายๆเพจ อาร์ วี เขาก็ได้แชร์ๆกันมานะคะ ก็เห็นข่าวสารติดตาม เออ เดี๋ยวไว้มีอะไรมาก็จะอัปเดตให้ตลอดนะคะ ก็จะเป็นราคาคร่าวๆ เออ ไม่เสียเวลาแล้วไปดูรีวิว เอฟเฟกต์สกินกันดีกว่านะคะทุกคน มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปรีวิวสปอยเอฟเฟกต์สกินแรกนะคะ จะเป็นสกินตัวลิโป้นะคะ ขอขอบคุณเครดิตคลิปจาก Channel Hex เอ โอ วี New ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์คลิปแล้วก็ลิงก์ช่องให้ไปกดติดตามกันนะคะ ทุกคนสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากดูเป็นฉบับเต็มนะคะ อันนี้เราเอามาเร่ง speed ให้ดูกันคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าเป็นราคา แปดร้อยเก้าสิบ ที่คุ้มค่าคุ้มราคาชงเช้งกระดงกระเดงมากนะ นี่ทุกคนซอยซอยนกคุมหลี เฮ้ยทำไมเอฟเฟกต์มันสวยจัง เนี่ยออกแนวแบบสีทองนักรบขลังๆ แต่เราอะยังไม่เคยเห็นสกินของมาลอดใน เอช โอ เค นะคะ เราเพิ่งมาเห็นของลิโป้ตอนเข้า อาร์ วี นี่แหละ สวยนะ มีกรงมีกลองมี สายฟงสายฟ้าอะไรเด้อ แปดร้อยเก้าสิบ เตรียมทุบนะคะ เฮ้ยทุกคนดูเอฟเฟกต์วาร์ปดิ เอฟเฟกต์วาร์ปจะเป็นตีกงตีกองประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าเอาไป combo กับสกินปลาหมึกที่เข้ามาอีกรอบเนี่ย อลังการงานสร้างแน่ๆ อุ้ยเวลาดูดิ เวลาดิโป้สู้กัน เฮ้ยทำไมมันสวยจังเลยอ่ะ เป็นสกินที่อาจจะคุ้มค่าคุ้มราคานะคะสำหรับ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองสำหรับสกินตัวลิโป้อ่ะ ตอนสู่ขิตนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ยังถือหอกถืออะไรไว้หอกสายฟ้าฟาดนะคะ มาเดี๋ยวไปดูสกินตัว erin กันต่อนะคะ ซึ่งตัว erin นะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เต้นบัลเล่ต์อะเออ โชว์บัลเล่ต์ใช่ปะนี่ วิ่งวิ่งน่ารักน่ารักมาแบบว่ากระตงการ์ตูน feel แบบ fairy โลก ทู ดี อธิบายไงก็ feel นั่นแหละทุกคน เออ นั่นแหละ ได้เวลาเข้าเกมนะคะ ก็จะมุนนี้เอฟเฟกก็จะเป็น <laughs> ออกแนว ออกแนว ออกแนวสีรุ้ง เออ อ่ะไป ออกแนวสีรุ้ง สีอะไรไป สีสดใสนะคะ มีแบบบ้านของลงของเล่นนะคะ เวลาปล่อย skill อันนี้น่าจะเป็น skill ที่หนึ่งที่สองแล้วก็ไม่ค่อยเล่นตัว erin เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวดู ultimate นะคะ ซอยโชะโชะโชะปล่อยโชะโชะโชะอันนี้แสนแสนปอง อ่านี่นะคะ ultimate น่าจะไม่รู้ว่ากี่ปองแหละ แต่น่าจะแสนปองแหละ เออเอาเหอะ นี่นะคะก็สวยไม่สวยก็คิดเห็นกันมา อุ๊ยเอฟเฟกต์ warp สวยมากนะทุกคน เต้นบัลเล่กลางหนังสือแล้วก็หุบหนังสือมาแบบนี้นะคะ สวย เฮ้ย สวยนะเนี่ย ว่าไม่ได้เด้อ ซอยเซนนกกุมหลีนะคะ นกกุมหลีบินเข้าไปเตย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin ตัว erin อ่ะดู erin สู้กัน ช่วงเคียงช่วงเคียงใครที่อยากฟังเสียงเอฟเฟกต์นะคะ ไปตามต่อได้ที่ Channel ดี เอ็ม เอช เอ โอ วี นะคะทุกคนเดี๋ยวแปะเครดิตไว้ให้นะคะ เครดิตทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะท้ายคลิปนี้นะคะ สาระสกิน <laughs> อ่ะแล้วก็สำหรับท้ายคลิปวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเครดิตจากแฟนเพจ King of Boss นะคะ แล้วก็ Hono Zone นะคะ แล้วก็คลิปจาก Channel เอ โอ วี New นะคะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากติดตามต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนสามารถไปตามดูได้นะ แบบบางทีว่าเขาจะอัปเดตข่าวสาร อาร์ วี ให้ตลอดตลอดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเอามาเป็นรวบรวมให้มันจบภายในคลิปเดียวนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย